สวัสดีค่ะ แฟนๆรายการช่องออมสินพาแซ่บนะคะ วันนี้เราจะพากันมาเที่ยวกันที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือที่เราเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ วัดแห่งนี้ก็มีตำนานเล่ากันมานะคะว่าหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยค่ะ คือได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมาและมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้นะคะ ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษของเจ้าของช่องนะคะ น้องออมสินอายุครบ1ขวบพอดี วันนี้ค่ะ วันที่ 28 เมษายนนะคะ วันครบรอบของนางวันนี้เลยพานางมาขอพรจากองค์หลวงพ่อโสธรค่ะ ตามมันไปเลยค่ะ
บรรยากาศหน้าวัดครับผม คนเริ่ม ทยอยมาเรื่อยครับ แก้บนครับผม
ค่ะ มาถึงทางเข้านะคะ ก็ถึงจุดคัดกรองโควิด-19 เราต้องสแกนอุณหภูมิร่างกายเราก่อนว่า ผ่านหรือเปล่า ตึ๊ก ผ่านแล้วค่ะ เข้าไปข้างในก็จะมีโซนให้ถอดรองเท้านะคะ อยู่เป็นโซนที่ค่อนข้างจะกว้างเลยค่ะ วัดหลวงพ่อโสธรก็คือถ้าจะให้ดี มาเช้าได้ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าสายๆหน่อยนี่คนเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ ณ เวลานี้ที่มาก็คือช่วงเวลาประมาณ 8 โมงนะคะ เพราะว่าโบสถ์จะเปิดช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้า เรามาถึงที่นี่ 8 โมง คือขนาด 8 โมงก็ถือว่าคนนี่ก็เริ่มเยอะแล้วนะคะเนี่ย
แล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้าโมทรงดินพุททรงสินธาทรงสมุทรยักษ์ทรงอากาศพุทธังโคภาธรรมังโคภาสังฆังโคภาสังโคภานินาสันตินะกาโลกุกุสันโทสุโลมะเชโนกาโลโกนาคะมะโยมาราสิโกโลโนกะสโกพุทโธกะยะเยโมโต
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในโบสถ์ โบสถ์อันนี้เป็นโบสถ์ที่เอาไว้สำหรับไว้ขอ แล้วก็แก้บนนะคะ จะไม่ใช่โบสถ์ที่ประดิษฐ์ องค์ขององค์หลวงพ่อโสธรองค์จริงนะคะ อันนี้เป็นองค์จำลองนะคะ ก็คือเป็นที่ไว้สำหรับขอพร แล้วก็เอาไว้แก้บนนะคะ แต่ว่าก็กว้างขวางแล้วก็สะอาดมากเลยค่ะคือความพิเศษของหลวงพ่อโสธรก็คืออันนี้หรือว่าเรามาเช้าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่มาก็คือไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ก็คือสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบ ทางวัดจัดได้เป็นระเบียบทุกอย่างเลยค่ะ ปิดทองนะคะ ขอพรกันได้เลยค่ะ ค่ะโซนนี้ก็จะมีเป็นพระประจำวันเกิดนะคะ ของน้องออมสินก็จะเป็น พระประจำวันพุธพุธกลางวันนะคะ ของน้องออมสินนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรนะคะ แต่เราหากันค่ะว่าอยู่ตรงไหนเราจะไปปิดทองกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่มากราบองค์หลวงพ่อโสธรในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ตอนที่แต่งงานกับ พ่อน้องออมสินใหม่ๆนะคืออยากจะมีลูกมากเลยค่ะ แต่ว่าทำยังไงมันก็ยังไม่มีลูกสักที ก็เลยไปขอจากองค์หลวงพ่อโสธรที่มีอยู่บนบ้านมีอยู่1องค์นะคะ ได้เช่าเอามาไว้อยู่บนหิ้ง ก็คือหลังจากนั้นประมาณ1เดือนนะคะ ก็คือไปประจำเดือนไม่มา ไปตรวจฮอร์โมน ก็คือว่าพบว่ามีฮอร์โมนของคนตั้งครรภ์อยู่ แล้วสุดท้ายก็เลยไปหาหมอ ไปตรวจเลือด ตรวจอะไร ตามขั้นตอนของคุณหมอนะคะ ก็คือปรากฏว่าตั้งครรภ์จริงๆ ก็คือตอนนั้นดีใจมาก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ก็คือว่าหลังจากนั้นพอน้องออมสินออกมาก็เลยเหมือนกับเชื่อว่าเป็น ลูกที่มาจากองค์หลวงพ่อโสธรท่านประทานมาให้ก็เลย คุยกันว่าถ้าอายุครบ1ขวบเมื่อไหร่ก็คือจะพาน้องมากราบองค์หลวงพ่อโสธรจริงๆจริงๆที่คิดไว้ไม่ได้คิดว่าจะรอให้ครบ1ขวบหรอกแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิดก็คือค่อนข้างที่จะรุนแรงมากแล้วน้องก็คือยังเด็กอยู่แต่ว่าณตอนนี้ก็คือเหตุการณ์มันก็เริ่มคลี่คลายเบาบางลงมานิดนึงแล้วบวกกับน้องก็เริ่มโตแล้วแล้วก็วันที่เรามาก็คือจะเป็นวันธรรมดาวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะคนก็เลยน้อยเราก็เลยว่าพาน้องมาได้ นี่ก็เลยพามากราบองค์หลวงพ่อโสธรให้เป็นสิริมงคลแก่น้องออมสินเนี่ยแหละค่ะ นี่แหละค่ะพอสายๆมาหน่อยคนเริ่มมานะคะนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะเนี่ยช่วงเวลานี้ช่วงเวลาประมาณ 8:30 ค่ะ คนเริ่มมาก็เริ่มหนาตามากเลย จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเสาร์นี่ขนาดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนจะแน่นมากขนาดไหนแล้วก็อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไป จะเข้าโบสถ์ใหญ่กันนะคะเดี๋ยวตามมากันเลยนะคะ
เอามี
เหลือเข้า
ชื่อ
ไม่ร้อนไม่ได้เอาพัดมาเลย หน่วย ไม่ได้เอาพัดมาเลย ลืมติดพัดมา
หลังจากเราไปทำการไหว้ที่โบสถ์ที่เขาทำการแก้บนเราจะไปกันที่วิหารใหญ่ที่ประดิษฐ์องค์ หลวงพ่อโสธรไว้ในวิหารนะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปิดหรือยังปกติเขาจะเปิด9 โมงนะคะตอนนี้ยัง8 โมง เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า
แล้ว
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วแต่ว่าต้องขออนุญาตทุกคนนะคะตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายรูปถ่ายวีดีโอนะคะถ่ายได้แต่วิวรอบนอก ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะอลังการ สวยงามมากเลย โอ้ มีจุดคัดกรองโควิดด้วยนะคะ นี่ค่ะ <chuckles> เอาจริงๆนะคะ ตรงนี้นี่เงียบสงบมากเลยค่ะ ดูไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนกับตรงวิหารตรงนู้น เนื่องจากว่าที่นี่กฎระเบียบเขาเข้มข้นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การใช้เสียง ทุกอย่างหลายอย่าง เอาละค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนะคะ
ครับผม หลังจากที่ เขาเข้าไปไหว้พระเรียบร้อยครับผม พ่ออ๋อมอยากให้ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศ วิหารหลวงพ่อครับผม สวยงามครับ บรรยากาศภายนอกครับผม วัดโสธรครับผม วัดหลวงพ่อโสธรครับ สวยงามมากครับ แต่ว่าขออภัยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเข้าไปข้างใน เขาไม่ให้ถ่ายรูปครับผม งดถ่ายภาพ งดนั่งสมาธิครับผม บรรยากาศรอบๆวัดครับ ชมกันไปเรื่อยครับผม บรรยากาศตลาดก็ อยู่ตรงข้ามกับแพงครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชม ละครครับผม ไปเรื่อยครับ บรรยากาศรอบๆวัดครับ ครับผม นี่บรรยากาศรอบวัดครับ โอ้ วัดใหญ่ครับพี่น้อง บรรยากาศรอบวัดโสธรวรารามครับ วัดใหญ่ครับผม ใหญ่มาก ครับใหญ่มากเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำครับผม เดี๋ยว ออกไปกันครับพี่น้อง บรรยากาศร่มเย็นดีครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางครับผม คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยครับ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง แม่น้ำบางปะกงครับผม กว้างขวางครับ น้ำไหลเชี่ยวมากเลยครับผม กว้างมากเลยครับ ฝั่งวัดครับผม ปุ่น รถแล่นอยู่พุ่นก็เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำบางปะกงครับ อากาศรอบวัดครับผมร่มเย็นดีครับ เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อออมด้วยครับมื้อนี้มาทำบุญครับผม พาลูกสาวมาทำบุญวันเกิดครับ ฝากกดไลค์ถูกใจกดแชร์พ่อออมครับผม น้ำไหลแรงมากเลยครับน้ำเชี่ยวมากเลยครับผม ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับผม ที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ
เราเที่ยวกันเสร็จแล้วทีนี้มาพักกันทานอาหารค่ะ ที่ร้านลมเลก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ห้อยขานะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านเราอะค่ะ คือตรงแถวบางปูสุดท้ายแล้วก็มากินแถวแถวบางปู จริงๆบางปูก็มีร้านอาหารที่ น่ากินแล้วก็อร่อย แล้วก็บรรยากาศดีๆมีเยอะแยะเลยค่ะ ก็เลยมาจบกันที่ร้านนี้ค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์น่ากินมากเลย ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ มาอุดหนุนกันได้เลยค่ะ เปิดทุกวัน มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆของร้านนะคะ โซนที่เรานั่งอยู่จะเป็นโซนที่เขาจัดเป็นซุ้ม ที่ตั้งอยู่ในน้ำนะคะ ก็คือจะได้อานิสงส์จากลมของทะเลบางปู ลมเย็นๆโชยมาเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะ นั่งกันมาเป็นครอบครัวได้เลยนะคะเนี่ย ดูพ่อน้องออมสินนะ กินไม่พูดไม่จาเลยค่ะ คือก๋วยเตี๋ยวรสชาติอร่อยมากค่ะ แทบไม่ต้องปรุงเลย ท่าทางอร่อยน่าดูเลยนะคะเนี่ย ค่ะ นี่ลูกชิ้นยักษ์ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย ไม่พูดไม่จาเลยนะคะคุณพ่อ แต่ระหว่างนั้นก็ไม่ลืมทำหน้าที่ของพ่อค่ะ ป้อนขนมถ้วยให้กับน้องออมสินค่ะน้อง เพราะว่าน้องยังกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเราเราไม่ได้ก็คือกินได้ก็คือขนมถ้วย ก็อร่อยตามกันไปค่ะ ที่กินอันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือเอาตักกะทิออก จะกินแต่ก้นๆถ้วยเหลือไว้ให้น้องออมนะคะ เพราะว่าถ้าให้นางกินกะทิมากเดี๋ยวคันคอค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะหายจากไข้มา นี่ โหทำหน้าที่พ่อได้แบบว่าสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ นี่ค่ะป้อนน้องนะคะ ค่ะระหว่างที่กำลังทานอาหารนะคะก็คือน้องออมก็สนุกสนานมากเลยนะคะกับการมาทริปวันเกิดของนางในวันนี้ นี่คือ วันนี้ปกตินางนี่อยู่เฉยๆไม่ได้เลยค่ะจะต้องร้องดื้อ ก็คือ อ้อนอย่างเดียวเลยค่ะแต่วันนี้แบบว่านิ่งแล้วก็แบบว่าสนุก ก็คือไม่ดื้อเลย ก็ถือเป็น นิมิตหมายอย่างดีในวันเกิดของนางนะคะ ขอให้ไม่ดื้อไม่ซนให้เป็นที่รักของทุกๆคนแฟนคลับทุกๆคนในช่องนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปไหว้ พระหลวงพ่อโสธรขอพรกันแล้ว แล้วก็มาทานอาหารที่ร้านลมเลที่บางปูนะคะ ก็ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอ ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องด้วยนะคะ วันนี้เจ้าของช่องสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะโปรดติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ